สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามีภารกิจมา ชนบทนะครับเพื่อนๆนี่ ชนบทรู้สึกว่าจะมีไฟฟ้าครับเพื่อนๆเนี่ย ตามถนนหนทางครับโอ้โห ตอนนี้ หมดแล้วครับ ไม่มีไฟแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าว่าจะมีไฟหรือเปล่าครับไฟ ไฟข้างถนนนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่าน ชนบทในอำเภอเมืองนะครับ อยู่แถวๆบ้านอะไรอ่ะ อ่า บ้านเดี๋ยวผมดูก่อนครับจำไม่ได้ละบ้านอะไรเอ่ย เตาเผาโบราณบ้านบ่อสวกครับเพื่อนๆบ้านบ่อสวก ตอนนี้เรามาถึง ถึงสี่แยกบ้านบ่อสวกนะเพื่อนๆตอนนี้ถึงสี่แยกบ้านบ่อสวกครับ เพื่อนๆครับอ่าเราไปเลยครับ เพราะว่าถนนชนบท บ้านบ่อสวก ถนนหนทางก็ถือว่า ลาดยางครับลาดลาด ยางแอดฟันหมดแล้วเพื่อนๆนี่ข้างๆกับมีร้านค้าครับ แต่ถนนหนทางรู้สึกจะมีไฟฟ้านะครับเพื่อนๆมันกลางคืนนะครับ ก็เลยตอนกลางคืนก็เลยเก็บ ความอะไรเลย ความเจริญของชนบทจังหวัดน่านนะครับเพื่อนๆเรา ขี่ตอนกลางคืนก็ใช้เวลามันทางมันแคบเพื่อนๆแต่ก็ลาดยาง ลาดลาดยางอย่างดีนะครับเพื่อน รู้สึกว่าจะมีไฟฟ้า ตลอดนะครับ ในไฟฟ้าแถวชุมชนแถวนี้เพื่อนๆในตอนกลางคืน ก็เก็บบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้เพื่อนๆได้รับชมว่าตอนกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจำทางไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยว <laughs> อ๋ออ๋อเลี้ยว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 ขวาเลี้ยวขวา อ๋อเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวขวา เออพอดีผมมีภารกิจมางานสีดำเพื่อนๆ โอ้ ตอนนี้เรา ผ่านทางโอ้ทาง ทางอย่างแอดฟันมันจะแคบหน่อยเพื่อนๆประมาณสักห้าเมตรได้ครับ ตอนนี้เราก็ โอ้ช่วงนี้ไม่มีบ้านคนก็จะ มืดๆนะครับเพื่อนๆเป็นทุ่งนาครับเพื่อนๆ เราปรับเราเราก็จะปิดปิดมือถือไม่ได้ครับเพราะว่าเราขี่รถมือเดียวครับเรามาคนเดียวด้วยครับเพื่อนๆแล้วก็ตามไปนะครับตามถนนโอ้มีมันมีเสาไฟฟ้าเหมือนกันแต่ไฟฟ้ามันดับครับเพื่อนๆน่าจะเป็น ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ โอ้ขับไวไม่ได้จ้ะครับ ไม่รู้โค้งหน่อยโค้งไหนนะเพื่อน <laughs> เอาไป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  เออจะเป็นเปิดไฟสูงก็ไม่ได้เดี๋ยวไฟสองหน้าเขา ก็เปิดไฟต่ำเลยครับเพื่อนๆเอาในด้านหน้ามีมีหลอดไฟโซลาร์เซลล์ครับ เออบ้านบ้านอ๋อบ้านเชียงยืนเพื่อนๆนี่บ้านเชียงยืน อืมเรา ขี่ไวไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าโค้งไหนโค้งไหนนะเพื่อนนะ เอาไปก่อนไปก่อนครับ เดี๋ยวเข้าไปในชนบทก็เออเข้าไปในหมู่บ้านก็จะมีไฟฟ้านะเพื่อนๆไฟฟ้าทางข้างทางผม ผมจำทางไม่ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆก่อนนะ เออไหวอยู่ไหวอยู่กลางคืนมันมืดครับผม อ่าตอนนี้เข้าในชุมชนแล้วครับ เอาโค้งไปโค้งมานะเพื่อนๆเออถ้าถ้ามีหมู่บ้านก็จะมีไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมว่าตอนกลางคืนในชนบท ที่จังหวัดน่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนๆนี่ ก็โอ้ทางมันโค้งโค้งซ้ายโค้งขวาครับอันนี้จะเป็นร้านค้าเพื่อนๆนี่ร้านค้า อันนี้จะเป็นวัดอะไรเอ่ย โอ้ วัดวัดวัดอะไรไม่รู้ <laughs> เราเดาเอาวัดเชียงยืน <laughs> อ่าโค้งไปโค้งมาเพื่อนๆโอ้ แต่ถ้าถ้าโค้งมันโค้งมัน ขับรถเกียร์อะไรเนี่ยผมเกียร์ อ่าเกียร์อะไรนะเกียร์สี่อ๋อเกียร์สี่ไหวอยู่เกียร์สี่ไหวอยู่ แต่เกียร์ห้านี่ผมไม่มีมีมือเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์แล้วครับ เพราะว่า มือข้างหนึ่งจับโทรศัพท์อยู่นะครับเพื่อนๆอ่ะค่อยๆไปครับ ก็ถือว่ามีไฟฟ้านะครับเพื่อนๆเราค่อยๆไปครับ อ๋อก็เงียบเงียบครับไม่มีรถลาแล้วครับเพราะว่า ประมาณตอนนี้ก็ประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับ อ๋อเราค่อยๆไปครับเพื่อนๆมันโค้งซ้ายโค้งขวาแล้วเล็กน้อยครับมันเป็นเส้นทางแบบโบราณนะครับ สมัยก่อนสมัยก่อนก็จะเป็นทาง ทางเกวียนนะครับทางล้อนะครับนี่ครับเพื่อนๆมันจะโค้งแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ตรงหรอกครับอันนี้ชนบทโบราณแบบนี้ครับ อ่าผมมือข้างเดียวด้วยครับเพื่อนอ๋อ เครื่องจะรถจะดับแล้วกันนะครับเพราะว่า อ่าบ้านอะไร ใหม่รุ่งเรืองบ้านใหม่รุ่งเรืองแถวนี้ครับ ตำบลบ่อสวกอ่าเราก็ค่อยไปกันครับ อ่า ก็ไปจน ไปจนถึงบ้านงานก็แล้วกันครับถึงจะถึงจะปิดโทรศัพท์นะเพื่อนๆเนาะ เราก็เที่ยวด้วยกันครับคืนนี้ <laughs> เพราะว่า กลางคืนนี่ผมก็ไม่ได้ค่อยออกมาไม่ได้มา กลางคืนในชนบทหรอกครับเพราะว่า อ่ามันไม่มีความอะไรเดีย อ่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องต้องมากลางคืนนะครับแต่พอดีวันนี้มันมาเพราะว่าอ่ามางานสีดำครับงานสีดำอ่า เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอ่า ไปกันไปครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบ้านชนบทตอนกลางคืนนี่สิบแปดนาฬิกานะเงียบกิ๊บเลยครับเพื่อนๆไม่มีถนนหนทางไม่มีใครรถออกมาวิ่งเลยครับเพื่อนๆดู เนี่ยบ้านชนบทก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ค่อยๆไปครับ มันโค้งไปโค้งมานะเพื่อนๆผมว่า มันทำความเร็วไม่ได้หรอกครับเนี่ย ถ้าคนอยู่ในท้องถิ่นนี่อาจจะชินชินชินทางนี่ก็จะขับไปได้อยู่แต่เรา เรามากลางคืนอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมครับมันมันมาแล้วโอ้โหโค้งแบบนี้ครับเพื่อนๆรู้สึกจะลำบากหน่อยครับเราเราใช้มือเดียวนะเพื่อนๆเอาได้ถึงตรงไหนสี่แยกอะไรแล้วเอาผมจะงงแล้วเนี่ย เอาโค้งไหมโค้งไป เอา โอ้โตโตโตแหม เล่นโค้งแบบนี้เพื่อนๆดู เอา ไป เดี๋ยวผม มองก่อนนะครับผมผมจำทางก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆเออเดี๋ยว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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรหรือเปล่า น่าจะตรงไปเนาะ เออเดี๋ยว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 ผมเกือบเกือบครับเกือบเกือบหลงทางแล้วเพื่อนๆออกมาเข้าตรงนี้ครับเข้าตรงนี้เอาไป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  โอ้แสงไฟสว่างแต่สามแยกนะมันมันไม่มีแสงไฟผมจำไม่ได้นะเพื่อนๆ โอ้ เอาไปก่อนครับไปก่อน เดี๋ยวไปบ้านงานก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยจอดกัน ผมกำลังมองอยู่เพราะว่ากลางคืนนี่ผม ไม่เหมือนกลางวันนะกลางวันมาบ่อยแต่ว่ากลางคืนไม่ค่อยได้มาเลยก็ จำทางก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับมันมืด เออเดี๋ยวค่อยๆคันคานไปครับ มันก็เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นอกจากเราจะเหยียบคลัตช์เท่านั้นเล่นคลัตช์เท่านั้นเล่นเพื่อนๆผมไม่รู้ว่างานเขาเก็บไว้ตรงไหนนะครับ เออ เอาไปก่อนครับไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเรากลับมาถามร้านค้านั่นก็ได้ครับเห็นเพื่อนๆอยู่ร้านค้าอยู่แล้ว โอ้แถวนี้มันมืดเพื่อนๆโอ้ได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 ้มันมืดเลยครับมันมืดจริงๆโอ้ ผมมาผิดงานหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆโอ้ โอ้เพื่อน ผม ว่า งานสีดำไม่รู้เดี๋ยวผมต้องถามดูก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอถามก่อนครับเพราะว่าผมไม่รู้เลยนะครับ เออ ฮัลโหลฮัลโหลงานเอาไว้ไหน โอ้ เราไม่ได้รู้เรื่องเลยไว้โบสถ์กันเดี๋ยวกลับไปนอ โอ้เพื่อนเพื่อน พอดีว่างาน ไปอยู่ที่ อ่า ประกอบทางศาสนาเขาเรียกว่าโบสถ์นะครับทางคริสเตียนอ่าเดี๋ยวผมก็ขอลาเพื่อนๆไว้ตรงนี้แหละครับ โอ้โหกลับไปตั้งไกลนะครับไกลมากเลยครับเพื่อน หลายกิโลเลยเอาคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับพาเพื่อนมาแอวชนบท <laughs> มาเที่ยวชนบทนะครับ